แตกอีกแล้ว เป็นเพราะอะไรทำไมถึงแตกกันเยอะเหลือเกิน รุ่นนี้หรือว่ารุ่นใหม่ๆที่กระโดดจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย จอเขาบางมากนี่ตัวอย่าง อ่า ตัวนี้เป็นตัวของรุ่น สิบสี่ นิ้วนะครับ รุ่นบางทำไมถึงแตกกันเยอะเหลือเกิน เพราะว่ามีเศษสิ่งสกปรกหรือว่าลืมอะไรวางไว้บนหน้าจอของตัวแป้นพิมพ์เนี่ย พอเราปิดเรียบร้อยครับ ไม่เหลือ หรือจะตกกระแทกหรือโดนกดทับก็เป็นได้ พอเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงนี่ พอเปลี่ยนแล้วก็เป็นลักษณะนี้เลยนะนะครับ สีสันสวยงามปกติ โมเดลตัวนี้จะเป็นตัว สองสี่แปดห้า รุ่นใหญ่หน่อยนะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว สิบหก นิ้วนะครับ ซึ่งตัวใหญ่พอสมควร ตอนปิดเปิดนะครับ ข้อควรระวังก็บางที ก็อาจจะปิดรับแรงหรือมีเศษสิ่งสกปรกหรือเป็นชิ้นอะไรก็แล้วแต่ที่ติดอยู่บริเวณหน้าคีย์บอร์ดพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือทำความสะอาดกันก่อนนะ ปิดก็ค่อยๆนะบางทีถ้าเราปิดแรงเกินไปก็จะทำให้ตัวจอกับตัวหน้าคีย์บอร์ดเนี่ยกระทบกันแรงกว่าปกติ จะทำให้เกิดรอยร้าวหรือเป็นเส้นได้ไปเดี๋ยวเราไปแกะเปลี่ยนกันเลยดีกว่า มาได้แล้วจอมา ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเต่าแล้วก็เปลี่ยนกันเลยดีกว่า อ่าเรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ยกจอออกมา หน้าตา backlight ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะไม่ให้แตกง่ายได้ไงครับโหบางขนาดนี้ ดูเลย ดูเอาเองเลย มันบางขนาดไหน โดนนิดโดนหน่อยก็ร้าวแล้วครับ โอเคนะครับ อันนี้เราวางจอให้ดูก่อนนะครับ เราจะไม่มาประกอบให้ดูกันนะครับ เพราะว่าเสียเวลา น็อตค่อนข้างเยอะ แปะก่อน เดี๋ยวจอหลุด นี่ สีสันสวยงาม อ่า ในส่วนของตัวแสงแล้วก็ Pixel Application นะครับ อ่า สีจะคมประมาณนี้เลย คิว ซี ก่อนประกอบก็จะเป็นพวกแคมเมราพวกอะไรนี้เราก็มาเปิด test กันนะครับ อ่า เรียบร้อยใช้งานได้ กล้องสวยเหมือนเดิม ชัดแจ๋ว ก็จะมีเทปตรงนี้ต้องแกะออก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ติดปัญหาสำหรับจอรุ่นนี้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม มีเปลี่ยนทั้งหมด ท่านใดเกิดปัญหาอย่าลืมเรา BBmac นะครับ ฝากก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ